สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เล่นกระเป๋าอะไรเนี่ย <laughs> กระเป๋าไอเขาเรียกอะไรนะกระเป๋าเก็บเข็มอะกระเป๋าสำหรับแบบว่าตัดเย็บเสื้อผ้านะเขาบอกว่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะได้ได้เชือกเพิ่ม เอ้ยเชือกมิน่าแล้วเมื่อวานไอคนนั้นมันถึงได้เชือกเยอะแยะมากมายฮะ ซึ่งวันนี้แผนนะแผนแผนแผนกระซิบก่อน แผนที่วางไว้คือผมอยากจะเล่น Danger Lang สี่อัน <laughs> คืออยากจริง คือมันมันน่าจะหา Danger Lang สี่อันฮะ เล่นก็คู่กับเจ้าบล็อกโคลี่กูเบิร์ดครับบล็อกโคลี่กูเบิร์ดเนี่ยเขาจะให้ค่า luck เนาะแล้วก็เปลี่ยนค่า luck เป็นค่า regen ฮะ แล้ววันนี้เราก็จะเล่นเต่ากัน เต่าเต่าบอก shield block เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเต่าตัวนี้ก็จะมาเล่นคู่กับ Hard Shield อีกอันหนึ่งฮะ ซึ่งโคตรมโนเลย <laughs> ไหวเปล่าไม่รู้ อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกันนะ เปิด เปิด อันนี้ปิดไปไม่เอา limited ฮะ แล้วก็ max heal แล้วไปกันเลยฮะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืม ลืมลืมลืม Danger Lang มันใช้อะไรบ้างนะ กล้วย <laughs> กล้วยดาบไม้และเชือก กล้วยดาบไม้และเชือก โอเค เดี๋ยวผมมีดาบไม้มาแล้ว กล้วยและเชือก อ่า เอานี้มาก่อน ปึ๊บ เชือกออกมาแล้วฮะ เชือกออกมาอีกสอง เอ้า นี่ไงมาแล้วสองอัน กล้วย คราวนี้หากล้วย เดี๋ยวเอาโล่มาก่อน โล่มาก่อน กล้วยดาบไม้ อ่า ล็อกดาบไม้ ล็อกช่องไว้ฮะ แล้วก็ก้อนหิน ก้อนหินขายไปหนึ่งซื้อดาบไม้มาอีกอัน กล้วยได้อันหนึ่งซื้ออันนี้ ปั๊บ ได้ไหม ขาย ขายแล้วได้อะไร ขาย ขายแล้วได้ <laughs> เดี๋ยวผมรวมของก่อนแล้วกัน ขาย ขายหนึ่งบาทก็ไม่พอ ไม่พออยู่ดี ไม่พออยู่ดีฮะ อันนี้ <laughs> ทำไมมันเป็นรูปเสื้อ คือวางอย่างยาก วางยากมากฮะ อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง อ่ะ กล้วย กล้วย ดาบไม้ และเชือกใช่ไหม มันต้องวางท่าไหน ต้องวางงี้ป่ะ เดี๋ยวนะ ผม ผมลองดูก่อน ถ้าสมมติวางงี้ได้ไหม ได้ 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 โอเค คือไม่เหมือน มันไม่เหมือนไอ้กูเบิร์ดลุงนะฮะ กูเบิร์ดลุงเนี่ยมันจะบังคับ บังคับ เอ่อ อันนี้วางท่านี้ โอเค อันนี้ขายไป แล้วก็ไปกันต่อครับ เปิดมาก็ได้เลยแดง บูมเมอแรงฮะ บูมเมอแรงสี่อัน ตั้งเป้าไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็บล็อกโคลี่กูเบิร์ด <laughs> เดี๋ยวดอกแรกก็มิดเลยเหรอ ดอกแรกก็มิดเลย แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาสร้างพิษใส่เราได้นะ นี่อะไรเนี่ย กระเป๋า อ๋อ สัญลักษณ์กระเป๋า กระเป๋า ทำไมมันขึ้นกระเป๋าเงี้ย เอาตี โดนพิษไปแล้วสี่หน่วยฮะ เรามีโล่ เราตี ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบเจ็ด สิบหก สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เราฮิวขึ้นมา จากไหนก็ไม่รู้ ฮิว ฮิวมาไงอะ ฮิวมาไง แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแพ้จนได้ ติดพิษฮะ ติดพิษ แพ้จนได้ อืม เออ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อน บล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่ใช้อะไร กูเบิร์ดกับบล็อกโคลี่ฮะ ได้อยู่ อ่ะ หยิบอันนี้ออกมา เอาเชือกไปหนึ่งอัน อันนี้วางตรงนี้ เดี๋ยวหากล้วยก่อนนะฮะ อันนี้ไม่เอาละ ขายทิ้งไปฮะ reroll หนึ่งทีได้เชือกมาอีกหนึ่งอัน สองอัน ดาบไม้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันฮะ หยิบ อันนี้มาอีกหนึ่งอัน โอ้โห มันโคตรเจ๋งเลย reroll เออ เดี๋ยว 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 อันนี้มา มาก่อน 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 เอาช่อง ไม่พอละช่อง เดี๋ยว reroll เอาเชือกมาอีกฮะ หนึ่ง และสอง และสาม เยอะไปอ่ะ <laughs> คราวคราวนี้เยอะไป คราวนี้เยอะไป เฮ้ย เดี๋ยว เออ นี้วางไว้ตรงนี้ เยอะ เยอะเลย เยอะไปอะ อันนี้วางตรงนี้ เดี๋ยวนะ เชือกมันทำอะไรได้ item activate เมื่อ item activate to สอง max heal อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปก่อน อ่ะ โอเค นี้วางไว้นี้ได้ อันหนึ่ง อ่ะ สอง สาม เดี๋ยว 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 เชือก เชือกพวกนี้รู้สึกว่ามันจะรวมได้นะ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน อันนี้วางไว้ อ่ะ ท่านี้ ไม่ได้ ท่านี้ โอเค ล็อกไว้ก่อน ไปกันต่อครับ ไปไปมาเชือกเต็มช่องเลย <laughs> คือเกมที่แล้วนี่ผมหาเชือกไม่เจอเลยนะ กว่าจะได้ม้วนที่สองนี่คือไปปลายเกมอะเล่นดาบใหญ่ฮะจะดูดิวันนี้อะ บูมเมอแรงมาแล้วสองอันนะ มาแล้วสองอัน damage เบามากครับ สี่หน่วย สี่หน่วย อื้อหือ ทีนี้เราต้องหา Empower ใช่ไหม ไปหา Empower ที่ไหนเนี่ย ตัวเนี้ย เหมือนจะไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีครับ อือหือ แล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะ อันนี้ Stone Golem ใช้ Stone Golem อันนี้ อิสลามไทม์ อิสลามไทม์ อิสลาม อิสลาม อิสลามไทม์ก็ดีนะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ไหม เอาอิสลามไทม์มาแล้วกันนะ กูบิงมาตัวหนึ่ง อ่ะ รวมไปฮะ หนึ่งและสอง โอเค reload หนึ่งที เอาอันนี้มาอีกหนึ่ง แล้วก็ดาบไม้มาอีกหนึ่ง reload อีกหนึ่งที แล้วก็กล้วยอีกหนึ่ง เชือก <laughs> เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเชือกค่อยซื้อ เดี๋ยวเชือกค่อยซื้อ reload หนึ่งที กูเบิร์ดใหญ่มาแล้ว แต่ผมซื้อตัวเล็กมาแล้วฮะ ถ้าขายตัวเล็กตัวหนึ่ง อ่ะ ผม ผมซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว พอแล้วฮะ กูเบิร์ดตัวเดียวพอแล้ว อันนี้วางไว้ อย่างไว ไปกันต่อครับ ได้มาแล้ว บูมแมลงสาม สี่อัน สี่อัน ฝ่ายตรงข้ามมีชิลเดตฮะ ชิลเดต แล้วก็ spike หนาม โลหนาม โลหนาม เราตีทีหนึ่ง stamina หมดหลอดฮะ stamina หมดหลอด แล้วเราทำอะไรได้นะ steal random buff steal buff ได้นะฮะ steal buff ได้ steal buff ได้ อ่ะ ตี ตีไปก่อน ตีไปก่อน โอเค regen มาฮะ มาจากไหนเนี่ย มาจากนี้ โอเค เฮ้ย เราฮิวได้ด้วยเหรอ ฮิวได้ด้วย เต็มหลอดเลย เต็มหลอดเลยฮะ แล้วก็ โอเค ได้มาแล้วฮะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมหาของก่อน หาของก่อน ตึ๊ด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  หยิบของมา reload เอานี้ออกมา ขออีกทีนึง แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กล้วย กล้วย ผมว่าพอแล้ว กล้วยพอแล้ว ไอ้พวกนี้อะ cooldown charge อืม เอาช่องมาก่อน reload หนึ่งที อ่า เอานี้มา ผมหาบล็อกโคลี่อยู่นะ บล็อกโคลี่มันออกมาปะ มันจะออกมาให้ไหมอะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช้บล็อกโคลี่นี่ผมเปลี่ยนเป็น steel กูเบิร์ดได้นะฮะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ ลองดูไหม ระหว่างรอ อ่ะ หยิบนี้มาก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ รอนี้ไว้ เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ บูมแมรงสี่อัน <laughs> อย่างไวอ่ะ อย่างไวเลยอาร์ตี้ ตอนนี้ stamina เราไม่พอใช้แน่ๆ ตัวหนึ่งใช้ stamina หนึ่ง หนึ่งจุดสอง เยอะมากครับ เยอะมาก ใช้ stamina เยอะมากจริงๆ ตี้ เนี่ยแดงเถือกเลยอาร์ตี้ เออ ใช้ไปก่อน <laughs> คือเล่นเอาฮาอย่างเดียวเลยเนี่ยอาร์ตี้ เนี่ย damage ก็ ก็เบาซะด้วยนะ สี่สาม สี่สามอะอาร์ตี้ ฝ่ายตรงข้าม โดน โดนขโมย buff ขโมย buff อ่า ขโมยมา ขโมยมา เอาตี้ ฝ่ายตรงข้ามมี buff เยอะ เราขโมยได้เยอะนะฮะ ปึ๊บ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  โอเค เออ ฮาดีเว้ย mana orb เอามาก่อนแล้วกัน นึกอะไรไม่ออก เอามาก่อนฮะ หยิบอันนี้ออกมา reload หนึ่งที ขออีกทีหนึ่งอืม เดี๋ยวนะ Walkie Snowman เอ้ย เราไม่ได้เล่น Ranger นี่ เราไม่ได้เล่น Ranger ฮะ เพราะฉะนั้นเราแบบไปซีเรียสอะไรกับมันมากไม่ได้เนาะ เอานี้หันมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เอาดาบไม้ขึ้นไป แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เพิ่ง wave ที่ห้าเอง <laughs> ไปกันต่อครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆซื้อของฮะ รวม Steel กูเบิร์ดไปก่อนฮะ ระหว่างรอบล็อกโคลี่เรานะฮะ ตามแผนที่วางไว้ฮะ แผนที่วางไว้ แผนที่วางไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage เรายังคงสี่ห้าสี่ห้าครับ สี่ห้าสี่ห้า เรา เราไปขโมยเข้ามา แวมพงแวมไพร์ขโมยมาหมดอะสายนี้ขโมยฮะ ขโมย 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 ถ้าสมมุติมันได้ไวกว่านี้มันก็จะดีมากเลยนะฮะ เนี่ย แต่ stamina มันไม่พอ คือแบบโคตรบ้าเลยอาร์ตี้ ตี้ ตึ๊ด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  อื้อหือ damage แปดหน่วย แปดหน่วยเลยนะ แปดหน่วยฮะ เปิบรวมไปฮะ รวมไป อันนี้วางไว้งี้ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม หยิบอันนี้วาง แล้วก็ชุดเกราะมีอะไรใหม่ไหม ไม่มีเนาะ รู้สึกว่าจะมีโล่เข้ามาแทนฮะ หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็น้ำยา อ่ะ รวมไปก่อนเลยฮะ รวมไปก่อนเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่งและสองฮะ reload หนึ่งที มีกล้วยอีกลูกหนึ่ง แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่า อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ wave ที่หกแล้ว เดี๋ยวจะหยุดหยุดซื้อของก่อนฮะ หยุดซื้อของก่อนสัก wave ที่แปด เก้าค่อยว่ากันใหม่ฮะ เออ จะว่าไปเราต้องหามีดอีกนี่ มันต้องเป็น Danger แรงฮะ มันไม่ใช่บูมเมอแรงสิ เออ มันต้องเป็น Danger แรงฮะ Danger แรง เออ ตี้ ตอนนี้ damage สิบสาม damage น่ารักมากครับ สิบสาม สิบห้า เออ แรงขึ้นนะ แรงขึ้นแล้วผมจะเปลี่ยนกูเบิร์ดดีไหม <laughs> เออ คราวนี้จะเปลี่ยนดีไหมล่ะ ใช่ไหม เริ่มเขว reload หนึ่งที เอาอันนี้มาบ้าง เอาอันนี้มาอีก อ่า แล้วก็เอาอันนี้มาเพิ่ม อืม อ่ะ ย้ายช่องหน่อย ย้ายช่อง ย้ายช่อง เออ ค่อยๆย้ายไปฮะ ค่อยๆย้ายไป reload หนึ่งที อันนี้มาอีกอันนึง แล้วก็เม็ดลุง ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบว่ามัน มันกระตุกจิตกระชากใจ เออส่วนมังกรกูเบิร์ดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเมื่อวานอุตส่าห์ออกตัวว่าจะเล่นเนาะแต่เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันนี้วางไว้แบบนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใช่ผมต้องหามีดลืมทุกทีเลยฮะ reload หนึ่งทีขอเอาอันนี้มาอีก ปั๊บขออีกทีนึงเอาช่องมาเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็ reload หนึ่งทีบล็อกโคลี่มาแล้วฮะบล็อกโคลี่มาแล้วราคาสองบาทสองบาทสองบาทผมขาย ขายเชือกได้ไหม <laughs> ขายอะไรขายขายนี้ไปแล้วกันอ่าปั๊บปุ๊บซื้อมาฮะซื้อมาซื้อมาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางไว้นี่โอเค ไปกันต่อครับ ระหว่างรอระหว่างรอฮะไฟตรงข้ามฮะมีหอยทากไฟขึ้นมาตัวนี้มันรวมยังไงเนี่ยเทอร์โบฮะหอยทากเทอร์โบหอยทากเทอร์โบนายใช่ไหมเทอร์โบอาตี้ ตีไปก่อนอ้าวเดี๋ยวนะมันเด้งได้ด้วยเหรอเด้งมันเด้งได้เหรออ๋อมันมันเด้งกับบล็อกโคลี่อาตี้ตีไปก่อนตอนนี้เรามีเกาะมีโล่ฮะว่าไป steel กูเบิร์ดน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ผมว่าใช่แน่ๆอ่ะของเราตามที่ตกลงกันไว้ฮะทอเท่า เต่าฮะเต่าไอ้พวกอย่างอื่นมันก็น่าสนใจนะแต่วันนี้ผมว่าจะเน้นที่เต่าก่อนฮะเต่าก่อนหยิบอันนี้มาหนึ่งสองสามฮะ reload อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว หยิบอันนี้มาอีกหนึ่งอันโอเค เต่า วางไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออเต่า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 โอเคนี่วางไว้ตรงนี้นี่ไงมีดโอ้โหดีนะมัน คือคือเกือบไม่เห็นเกือบไม่เห็นอ่ะช่องขายทิ้งไปฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งอันนี้สองแล้วก็ล็อกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะไปรวมแกอย่างอื่นแทนอ่ะฮะ reload หนึ่งทีเอาตาเลือดมาเพิ่มฮะตาเลือดมาเพิ่มกล้วยมาอีกหน่อยนึงเอาตาเลือดมา วางไว้ตรงนี้ กล้วยครับ กล้วยกล้วยกล้วย อ่ะวางไว้ก่อนแล้วกันไปกันต่อครับ เอ้าลืมลืมลืมเปลี่ยนกูเบิร์ดนะ <laughs> ใช้เบิร์ดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรวมก่อนเอ้ย เกือบไปละเดี๋ยวผมได้โล่ก่อนให้ผมได้โล่ก่อนแล้วกันเพราะว่าโล่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องรวมของก่อนนะฮะรวมของก่อนไม่งั้นมันจะได้จะไม่ได้จะไม่ได้ อืมตีแล้วฝ่ายตรงข้ามตีไม่เข้าเลยฮะ ตีไม่เข้าแล้วโล่ผมบล็อกเท่าไหร่เนี่ยบล็อกสามสิบ อืม ยังบล็อกสามสิบอยู่สามสิบอยู่อ่าฮะ อันนี้มาอีกหนึ่งแล้วก็วางไว้อันนี้ครบทุกอันแล้วใช่ไหมครบทุกอันแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวสลับกูเบิร์ดก่อนเอานี้ลงมาฮะเอาลงมาลงมาลงมาแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะฮะสี่บาท หยิบมาวางเปี้ยงไดโลอีกอันหนึ่งฮะ ไดโลอีกอันหนึ่งพร้อม พร้อมแร่พร้อมแร่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนอ่า reload หนึ่งที มีนกตัวหนึ่งอ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมาฮะเดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเราจะได้มีดอีกสักสักสามอันไหม <laughs> อยากได้มีดสักสามอันนะ ไฟตรงข้ามมาเล่น คือเขายังไม่ได้เล่นโหมดไอ้นี่กันเหรอ ตัวใหม่กันนะ ยังไม่ค่อยเจอนะ มีเกราะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหมดแล้วฮะ เกราะเรามี อ่ะโอเค ได้ buff มาฮะ ได้ buff มา ได้ regen มาเรื่อยๆฮะ regen มา เออ regen สามสิบห้าแล้วอะสามสิบห้า ปกติ regen เราไปทำอะไรกัน ไม่ได้ใช้เนาะ แล้วเกราะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนี้มันมาจากไหนเนี่ย ไอ้นี่เหรอ ห้าสิบ หน่วยทุกๆแปดวินาทีบวก ห้าสิบ หน่วยบวก ยี่สิบ max เลือดนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ max เลือด สามร้อย ก็หกประมาณ หกสิบ หกสิบ มันต้องได้โล่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ฮะ แต่ทีนี้เจ้านี่ไม่ค่อยทำงานเลยฮะ โอเค แต่กระเป๋าใบนี้จัดยากมากเลยนะ จัดยากมากเลยฮะ อันนี้ Fortuna Kiss ฮะ Fortuna Kiss เปลี่ยน base effect ในดาวเนี่ย บอก likely likely trigger เหมือนจะแบบว่ามีโอกาสให้เกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ทุกๆสี่วินาทีเนี่ยจะสร้างหนึ่ง luck นะครับ แล้วก็เมื่อ luck คุณมีห้า เขาจะ trigger buff อื่นให้นะฮะ ก็น่าสนใจนะ คือใจผมอยากจะหยิบอันนี้ <laughs> เฟียสไลท์ฮะ อยากจะหยิบอันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เกราะเพิ่มขึ้นนะ แต่ อืม เอาไงดี หยิบเลยดีกว่า เออ ไอเราก็ไม่ค่อยแบบว่า ไอ้นี่ซะด้วย <laughs> เฮ้ย มีด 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 มีดอีกอันนึง อ่า นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า มีดมาแล้ว อันนึง รีโล เอิ่ม อ่ะ ช่องมาอีกหนึ่งช่อง รีโล เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอัน วางไหนดี วางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ขวดอีกหนึ่งขวด อืม วางไว้ตรงนี้ วาง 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 วางไว้ได้ วางไว้ได้ ไอ้ที่เหลือนี่ช่างมันฮะ รีโลหนึ่งที หยิบอันนี้ออกมาวางไว้ตรงนี้ก่อน อุดๆไว้ก่อนฮะ อันนี้กล่องมา สุ่มมาปุ๊บได้โล่ ได้ยาพิษ อ่ะ ได้เม็ดนี้หนึ่งเม็ด อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ใส่โล่ไว้ฮะ ส่วนโล่ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องใช้เชือก หมูมาจากไหน ใช้เชือกครับ ปึ๊บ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  นี่โล่หัวใจฮะ Heart of Shield Heart Shield นะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยพอมี พอมี regen เจ็ดหน่วยเนี่ย เขาจะเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ max เลือดให้นะ ของดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาหัวใจก่อน หาหัวใจอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะ เอามาอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็เหลือสองบาท รีโล นี่ไง อยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ขายไปเลย แล้วซื้อมาครับ ซื้อมา ส่วนน้องเต่านี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมผมรวมของก่อนแล้วกันนะฮะ รวมของก่อน อันนี้ เชือกปั๊บ โอเค เชือกทำงานได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ ช่องที่เหลือตรงนี้ช่างมันก่อนครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวค่อยรวมเต่า ไฟตรงข้ามฮะ เล่นคาถาน้ำแข็ง คาถาน้ำแข็ง โอเค เกาะไปแล้วฮะ เกาะไปแล้ว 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 เต่า โอเค สร้าง โอ้โห ร้อยห้าสิบหกอ่ะ อยู่ดีก็สร้าง สร้าง สร้างโลกขึ้นมาให้ร้อยห้าสิบหกเลย สิบสี่วินาที เราติดน้ำแข็งฮะ เราติดน้ำแข็ง เกาะขึ้นมา สามร้อย เด้งสองทีเหรอ วินาทีที่อีกสิบสี่วิ สิบห้าวิ อีกสิบห้าวิ ตอนไหนไม่รู้ โอ้โห ดู ดูมันไต่ขึ้นไป โล่มีอยู่ สองร้อย สองร้อย empower มา สิบแปด ฮะ แล้ว buff เราขโมยเขาทิ้งหมดเลย แล้วตี อืม เล่นได้นะ เล่นได้สบายแฮครับ ปึ๊บ ได้โล่ออกมา เอาเต่าลงมา แล้วก็โล่นี้วางไว้ก่อนนะ โล่นี้วางไว้ก่อน อืม ใจผมอยากอยากจะวางไว้สองข้างเลยนะ แต่มันไม่ไหวจริงๆฮะ เอานี้มาอีกตัวหนึ่ง ปั๊บ เข้าไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ น่าจะเหลือแล้วล่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือ เหลือเหลือละ เหลือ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  เดี๋ยวผมหาช่องอีกนิดนึง อีกนิดนึง อันนี้อีกอันดีไหม ได้ไหม คือผมมีสิทธิ์ที่จะจะหวังไหม เว็บที่สิบเอ็ด น่าจะได้ฮะ น่าจะได้ ขายอันนี้ไปครับ หนึ่ง แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นโล่ ล็อกอันนี้ไว้ อืม เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก ชุดเกราะ แต่เขาบอกว่ามัน trigger กับ shield เท่านั้นใช่ไหม โอเค reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมาฮะ พอดีเลย พอดีเลย เดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง อันนี้สองฮะ ขายนี้ไป แล้วก็อันนี้วางท่านี้ เอา เอา เอากูเบิร์ดครับ วางไว้ตรงนี้ กล้วยอีกลูกนึง อ่า นี่วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ reload หนึ่งที มีเชือกอีกอันหนึ่ง ผมไม่เอาแล้ว เยอะเกิน เยอะเกินไปฮะ เชือกเยอะเกินไป reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมา ทำไมก็ไม่รู้ฮะ ขออีกทีหนึ่ง อันนี้มาใส่ตรงนี้อีก อ่ะ โอเค ใส่ไปที่บูมแมลงฮะ แล้วก็อันนี้ปั๊บ ตาสายฟ้าไม่ได้ใช้ฮะ reload หนึ่งที อืม หมดอย่าง เฮ้ย นี่หัวใจฮะ มาแล้ว หกบาท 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 ขอขายนี้ไปปั๊บ แล้วก็ นี่วางนี้ อันนี้วางตรงนี้ แล้วก็กล้วยวางตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ โอ้โห ได้ฮะ เรามีสิทธิ์ที่จะหวังฮะ มีสิทธิ์ที่จะหวัง regen สี่แล้ว ห้าแล้ว เอ้ย มันบวก regen ด้วย ห้าแล้ว ห้าแล้ว เราตี โอเค ได้มาแล้ว เปล่งแสง เปล่งแสง เปล่งแสงมาปุ๊บ เปล่งแสงต่อฮะ ตอนนี้ max เลือดเราเจ็ดร้อยฮะ เต่าเราจะสร้างเกาะสองร้อยแปดสิบเจ็ดฮะ เกาะเราสร้างสองร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนนี้ทุกๆแปดวิสร้างเกาะสองร้อยกว่า อาตี้ อาตี้ไปก่อน stamina เรานิ่ง นิ่งเลยอะนิ่ง นิ่ง นิ่งเลยเดี๋ยว เฮ้ย เราไม่ต้องใช้ stamina เหรอ ทำไมมันนิ่งขนาดนั้น หึ มันนิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค มาแล้ว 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 มาแล้วฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเคเลย เชิบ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 อืม อันนี้มันต้อง ต้อง trigger กับธาตุมืดเนาะ เอาอันนี้ออกมา เอามาไหม ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้นกอีกสักตัวหนึ่ง โอ้โห มันโลภมากขนาดนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางได้นะ วางได้ แต่ผมขอหาอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ หาอย่าง เอ้ย มีด อื้อหือ มือมันลั่น อันนกอีกตัวนึงแล้วกัน อ่ะ วางไว้ตรงนี้ <laughs> มือมันลั่นนะ มือมันลั่นจริงๆ ต้องขออภัย คือแบบ ตาเห็นแหละ แต่มือไม่ไป อ่า นี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขออีกทีนึง เอาวันนี้มาเพิ่ม อือฮึ ขออีกที เดี๋ยวผมหาอะไรอยู่นะ หามีด เออ ใช่ ไปกันต่อครับ หามีด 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 ไฟตรงข้ามมา เล่นไอ้นี่ เฮ้ย มัน มัน มันทำได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันเป็นขวดยา มันเป็น potion เฮ้ย เป็น potion นี่ผมไม่รู้นะเนี่ย มันเป็น potion <laughs> ดูดิ ดู ดูมันทำ ดูมันทำอาร์ตี้ ตอนนี้ stamina เราแบบมีปัญหาแล้ว อุ้ย เกราะมา สองร้อย กว่าฮะ ตอนนี้ max เลือดเราขึ้นไป เก้าร้อย แล้วครับ เก้าร้อย แล้ว เก้าร้อย แล้ว เก้าร้อย แล้ว เต่า เต่าขึ้นมา เราตี ตี damage เราเบามาก <laughs> เบามาก เราตี damage เราเบาจัดเลย เออ เบาจัดเลย อืม wave ที่สิบสามแล้วเนี่ย อ่านี้มาครับ นี้ขายไปฮะ reload หนึ่งที เอานี้มาอีกอันหนึ่ง โอ้โห พอดีเลย นกสามตัวหยิบอันนี้ออกมาครับ ไปกันต่อฮะ mana orb นี่ผมมีไว้มันดีไหมเนี่ยคือผมวางไว้เงี้ยมันมันโอเคหรือเปล่า mana มันได้ใช่ไหม mana มันได้ปะสิบสองดูฝ่ายตรงข้ามเลยฮะ ตอนนี้เราไม่มี stamina ไม่มี stamina ตี้ ตอนนี้เราแบบไม่ต้องใช้ stamina แล้วฮะ แล้วเขาเขาไม่ได้ใช้ <laughs> นี่คือความเถื่อนของของบูมแมลงใช่ไหมเออ ในที่สุดผมก็หาคำตอบผมเจอฮะ นกตัวที่สามครับ โอ้ยชอบใจ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ผมขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค จัดของเพิ่มไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอรวมบูมแมลงก่อนเนาะ ไปกันต่อครับ wave ที่สิบสี่ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเมอร์คิวรีฮะ เมอร์คิวรีมอร์ทัลฮะ เอาตี อ่ะตี ตีเกาะเรามา เกาะเรามา โอมจงมา สิบวินาทีฮะ สิบวินาที หก หกวิ สิบ สิบจุดสอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า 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 สิบ โอเค เกาะมา สามร้อย สามร้อย กว่าฮะ ต่างคนต่างโดนพิษฮะ ไอ้ ไอ้เมอร์คิวรีแหละ ดูดิ ต่างคนต่างโดนพิษ เอาเราตีไปก่อนนะ ตี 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 ตีไป เออ โอเคฮะ ตอนนี้คือแบบเราไม่จำเป็นต้องใช้ stamina แล้วนะ ไม่จำเป็นแล้วครับ ไม่จำเป็นแล้ว โอเคเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเวลาจัดของแบบ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ได้นกกระปูดมาสามตัว นกกระปูดมาสามตัว ผมว่าโอเคแล้วนะ โอเคมากแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ตีไวขึ้น เออ มีการลดการใช้ stamina ลง เออ มุมแมลงมันดีฮะ มันดีดูดิ ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสาม แล้ว ศูนย์จุดสาม ศูนย์ โอเค เราไม่ใช้ stamina แล้วฮะ มีเกราะ มี Empower มาจากไหนวะเนี่ย Empower มาจากไหน <laughs> คือผมก็มองไม่ทันไง คือแบบอยู่ดีๆเราได้ Empower มาจากไหนเนี่ย ตึ๊ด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  Amulet Steel อ๋อ นี่ไง ผมได้ตาโล่มาสองอันฮะ ดูไม่ทัน ดูไม่ทันฮะ ได้มา ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหก เยอะนะ ยี่สิบหก เยอะมากครับ พอดีว่าไปจั่วมาปุ๊บ มันก็เลยมาส่องเต่าตรงนี้ฮะ มาส่องเต่า แล้วก็มี Danger แรง Danger แรงขโมยมาฮะ สองอัน สามหน่วย แล้วก็ตัวนี้ได้มา นี่ไง สอง Empower ฮะ ได้มา เฮ้ย ดีนะเนี่ย ดีนะที่ผมจั่วตาโล่มาได้ฮะ โอเค ตอนนี้ wave ที่สิบหกแล้วเนาะสิบหกแล้วฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันอันนี้วางไว้นี่ฮะแล้วก็อันเลือดอ่ะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยว wave หน้า ค่อยว่ากัน ปึ๊บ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 ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามเล่นสาย stun stun ไอ้ Mega Clover ฮะ Mega Clover สายโกงสายโกงสายโกงแล้ว buff เราถูกเอาไปใช้ฮะเอาตี้ ตี้ ตี้โอเค stamina เราน่าจะไม่ใช้แล้วฮะไม่ใช้แล้วครับเกาะโลกเกาะขึ้นมาสามร้อยกว่าสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าเต่าเราวิ่งอยู่วิ่งอยู่ damage หกสิบสี่ล้วนๆเหรอหกสิบสี่นะ หกสิบสี่เหรอห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกสิบแปดอ๋อไอตัวนี้มี corrupted สองเม็ด เออก็ว่าอยู่มันแรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจัง อืมโอเคอันนี้ วางไว้นี่แล้วก็ wave ที่สิบเจ็ดแล้วด้วย รวมของไม่น่าจะทันอันนี้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเวลาจั่วของแป๊บหนึ่งนะฮะเผื่อจะได้เม็ดใหญ่มาใช้นะอืม โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามเล่น Poison Navy ฮะแล้วก็มี White Lily ด้วยนะ White Lily ครับเกาะเขายิงค่อนข้างเยอะนะเกาะเยอะครับสองตัวเนี่ยเอ้ยสองตัวรอเต่าแล้วก่อนแปดเจ็ดเจ็ดแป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 ดปุ๊บโอเคได้หรือได้เกาะมา max เลือดเรามีพันกว่าแล้วฮะพันสองพันสอง Empower ขึ้นมายี่สิบหกหน่วยยี่สิบหกหน่วยเกาะแตกไปแล้วเกาะแตกไปแล้วเราตีตีอยู่ตีอยู่ stamina ไม่ต้องใช้เอาตีเกาะขึ้นมาอีกเกาะขึ้นมาอีกแล้วรู้ว่าโอ้โหมันแรงขนาดนั้น อะไรจะแรงขนาดนั้นคือมันแรงขนาดนี้เออแรงแรงขนาดนั้น <laughs> อะไรคือแรงขนาดนั้นแรงขนาดนี้อืมโอเค อันนี้วางไว้อันนี้รวมกันแล้วสี่สิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยโอเคตัดเลือดร้อยพอดีฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้พอเลย wave ที่สามสิบแปดเรามีตังอยู่มีตังอยู่แหละจะไปใส่อะไรอ่ะของใส่โล่ไม่มีแล้วครับกล่องสมบัติขายทิ้งไปแล้วโอเค wave สุดท้ายครับไปกันเลยฮะ โล่หัวใจสองอันไฟตรงข้ามมีดาบใหญ่แล้วก็คาถาหนามฮะไม่รู้อะไรซะแล้วครับกล้วยก็ไม่มีสักลูกเออกล้วยไม่มีสักลูกฮะเอาละตีไฟตรงข้ามฟันมาแล้วฮะเก้าสิบกว่ายั่นที่ไหนอ่ะเออกลัวที่ไหนครับ max เลือดเรามีพันสามเข้าไปแล้วฮะพันสี่เข้าไปแล้วตี ตีต่อตีต่อสามสิบสามสิบสามสิบอือหือมันแรงขนาดนั้นเออ Empower ขึ้นมาสี่สิบเอ็ดอะ <laughs> regen อีกสี่สิบเอ็ด max เลือดอีกพันหก เกราะแบบเบิ่มบ้ามมากเต่าแบบถ้าสมมุติอยู่ได้นี่อย่างโกงเลยนะ โกงมากครับโกงมากเลยเออแล้วก็กูเบิร์ดมันสามารถที่จะสร้าง regen ได้ด้วยก็ ต้องใช้อะไรที่มันคู่กันกับกับ regen ที่เขาสร้างได้นะโอเค ฮิสตอรี่ครับไปตีกับชาวบ้านกันฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเกาะอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน่วยสายคาถาพิษฮะจะว่าไปเราไม่มีอะไรลบพิษเลยนี่หว่าใช่ไหมไม่มีฮะไม่มีไม่มีแล้วตอนนี้ บุกแมลงเราใช้ไม่ไม่ใช้ stamina แล้วครับไม่ใช้ stamina แล้วไม่ใช้แล้วเราตีตีต่อฮะตีเพลินเลยเขาเนี่ยเอ้าตีเพลินนะ Empower ขึ้นมาสามสิบหกแล้วครับสามสิบแปดขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ฮะเอาตี สี่สิบกว่ามายังไง เออ จะว่าไปมันมายังไงอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูเลย Empower ขึ้นมา ปั๊บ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  Amulet อันนี้ได้มาสิบกว่า Mana Orb ให้มา Heart Container ให้มา Danger Land ขโมยมา <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ ไอ้พวกสี่กุมารเนี่ยไปขโมยเข้ามา เออ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นกีตาร์ครับ ไอ้กีตาร์เนี่ยมันจะเป็นสายเครื่องเสียงนะฮะ มันจะเป็นอีกอีกเขาเรียกว่าอะไร อีกประเภทหนึ่งของของใหม่เลยนะ เครื่องเสียงมันก็จะมีพวกพวกขลุ่ยพวกแตรพวกนี้นะ พวกฟลุตพวกอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีนกเขา <laughs> ไม่ใช่นกกระยาง <laughs> ไอ้นี่นกกระปูด ใช่ฮะ นกกระปูดก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นคู่กับกีตาร์ได้นะครับ นก แล้วก็มีอีกาอีกตัวหนึ่งนะ อีกาเป็นของชิ้นใหม่นะครับ Empower ขึ้นมาแล้ว หกสิบสอง เจ็ดสิบ มาจากไหนก่อน เฮ้ย แรงเกินไปเปล่า damage ร้อยยี่ damage มีดนะครับ ร้อยยี่ เดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะ คือแบบดูไม่ทันจริงๆ ฝ่ายตรงข้ามเล่นเล่นชุด shiny shiny เห็นเขาบอกว่ามันมันหายตัวได้อะใช่ไหม เอ้ยมันมันเป็นอมตะไม่ใช่หายตัวได้ เป็นอมตะได้ฮะ แล้วใส่แร่ได้ทั้งหมดหกเม็ดอะ หกเม็ดฮะ แล้วใช้ mana แค่สี่หยดในการเปิดอมตะนะครับไอ้สามหยด เปิดอมตะปึ๊บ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 นี่เปิดไม่ได้ เราขโมยขโมยหมดแล้ว ขโมยหมดแล้วฮะ ได้ buff ออกมาแล้วตี ตี อือ เราขโมยมาหมดแล้วฮะ ขนาดเขาใช้ mana แค่สามหยดนะ สามหยดในการเปิดอมตะนะครับ แล้วก็เป็นเวลาหนึ่งบวกศูนย์จุดสอง ตาม ตามอะไรตาม item ราคา item หรือยังไง อินช์วอตอ๋อไม่ใช่ตามราคา gemstone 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 อืม โอเค ขออีกครั้งอะแบบสะใจจริงๆเลย ไปต้องเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  item นี้ผมเพิ่งเห็น Spike Wall ฮะ ใช้ช่วง battle rage ด้วย rage สองวินาที longer เออ return damage limit of หนามจากระยะไกล เฮ้ย บล็อกระยะไกลได้ด้วยฮะ ปกติไอ้โล่หนามของเราเนี่ย จะบล็อกแค่ระยะใกล้นะฮะ แล้วบอกระยะไกลได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยน private damage บล็อก เก้า เก้า damage remove ศูนย์จุดสาม stamina และสร้างหนึ่งหนาม up to ห้า แล้วใช้ stamina เอ้ย regen stamina ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรก่อน เฮ้ย เพื่ออะไรก่อน <laughs> เออ ใช้คือ regen stamina น้อยลง อ่ะ ดูเลยแล้วกัน ฝ่ายตรงข้ามมี stamina อยู่ แปด หน่วยฮะ ดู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  คือหาย คือ stamina เรานี่น่าจะขึ้นไวกว่า ขึ้นไวกว่าฮะ ของเขาช้าลงอย่างเห็นเห็นนะ Empower ขึ้นแล้ว สามสิบ หน่วยฮะ สามสิบ หน่วย สามสิบ หน่วย สี่ สามสิบหก สามสิบหก เต่าเราวิ่ง วิ่ง เจ็ด วิ เจ็ด วิ โอ้โห ตายก่อน อืม ไม่ค่อยทันเลยอะ ไฟตรงข้าม <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กดมือมันกดเพลิน กดเพลิน กดเพลิน นี่ นี่ ตา ตาโล่ ตาโล่ เดี๋ยวดูตาโล่มันสร้าง Empower ขึ้นมานะฮะ มันสร้างได้อันละเท่าไหร่กันแน่ ปั๊บ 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 ดูอืมสิบกับสิบเก้าฮะเยอะอยู่นะยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าฮะแล้วก็ขวดนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยด้วย ขนาดเนี้ยไม่ได้ใช้นะฮะไม่ได้ใช้เอาตี้ อุ้ยพอแล้วเนี่ยบัฟเยอะแยะมากมายนะฮะขนาด <laughs> ขนาดโดนพิษยังยังไม่สู้อ่ะยังไม่สู้อ่ะอืมเดี๋ยวนะชื่ออะไรเนี่ย ออนเซนชิบะด็อก ออนเซนใช่ไหมออนเซนชิบะด็อกชิบะด็อกมานี่คนญี่ปุ่นนะเนี่ยเฮ้ยคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ